อันนี้ได้ฟรี ได้ฟรี อันนี้ก็ได้ฟรี ก็ได้ฟรี ชาไต้หวันก็ได้ฟรี คาเฟ่ที่จัดงานได้ลงทุนมาก รีวิวของที่ได้มาจากงานไต้หวันที่จัดที่คาเฟ่ไทหวัน คือร้านเนี้ยแบมเคยไปกับเพื่อน แล้ววันเนี้ยก็เลยไปอีกรอบนึง เขากำลังมีนิทรรศการ feel แบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยไต้หวัน ซึ่งในงานจะมี stamp rally เก็บสแตมป์ครบ สี่ อัน เพื่อเอาไปแลกของรางวัลแล้วก็เล่นกิจกรรม แล้วโปสการ์ดสี่อันเนี้ยก็แจกฟรีมาจากตากล้องชาวไต้หวันนะคะ เก็บอันเนี้ยครบได้เครื่องรางเลยฟรีๆมีแบบเรื่องการงานการเงินกิจกรรมจะเป็นแบบว่าเสี้ยวพระจันทร์อะโอนให้มันคว่ำอันนึงหงายอันนึง อย่างนี้มีของรางวัลให้เลือกอีกเขาเลือกอันนี้มาพวงกุญแจที่มีก้อนทองอยู่ข้างในเนี่ยก็ฟรีนี่ก็เป็น stamp rally เหมือนกันแต่ว่ามีอยู่แล้วของที่ร้านว่าเดินปั๊มเดินปั๊มไปใช่ปะเก็บครบปุ๊บ นี่ชาไต้หวันฟรีแจกแบบอยากให้เอาไปเลย นี่เป็น hand cream อันนี้ก็ได้มาฟรีเพราะว่าไปเล่นกิจกรรมตอบคำถามของเขามาให้กระดาษเขาก็มีให้ให้หมดอยากได้อะไรเอาไปเลย เป็นสติกเกอร์ในงานแต่ว่าไปซื้อมานะ อันนี้ร้อยสิบอันนี้สี่สิบ คือก็ดูเอาเป็นคาเฟ่ที่จัดงานได้ลงทุนมาก ใครอยู่แถวปรีดีก็ลองแวะไปดูได้นะ เขามีอยู่ถึงประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็น่ารักมาก